SCB Challenge กล้าใหม่ใฝ่รู้กับโครงงาน กล้าใหม่สร้างสรรค์ชุมชน
นี่คือทีมมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาลำปาง หนึ่งในสามทีมสุดท้ายที่สามารถผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศระดับประเทศ ในการแข่งขันโครงงานกล้าใหม่สร้างสรรค์ชุมชน ซึ่งจัดโดยธนาคารไทยพาณิชย์ กับโครงงานชุมชนพัฒนารักษาสิ่งแวดล้อม สืบสานวัฒนธรรมด้วยผลิตภัณฑ์ข้าวพื้นเมือง
ปัญหามีอยู่ว่าข้าวของบ้านทุ่งหลวงคือเป็นข้าวดอยขายไม่ออกครับ ทีมผมก็เลยมีแนวคิดที่จะมาแปรรูปข้าวดอยเป็นข้าวกล้องดอยครับ
โดยน้องๆนักศึกษาได้เริ่มชักชวนชาวบ้านทุ่งหลวง ซึ่งเป็นชาวปากากยอ อาศัยอยู่ในพื้นที่ต้นน้ำบนดอยแม่วาง ให้หันมาปลูกข้าวแบบอินทรีย์ ลดการพึ่งพาสารเคมีที่อาจเป็นอันตรายต่อคนปลายน้ำได้ จากนั้นได้จัดหาเครื่องจักรอุปกรณ์ที่จำเป็นมาใช้ภายในชุมชน ตั้งแต่การสีข้าว การตรวจสอบคุณภาพ ไปจนถึงการบรรจุถุงแบบสุญญากาศที่ได้มาตรฐาน และเพื่อให้ข้าวกล้องพันธุ์พื้นเมืองเป็นที่รู้จักจดจำของตลาดมากขึ้น และสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้า จึงได้ออกแบบตราสัญลักษณ์และตั้งชื่อผลิตภัณฑ์นี้ว่าข้าวสามสุข
ผู้บริโภคได้ทั้งสุขกายสุขใจและสุขอารมณ์ครับ
ได้นำความรู้ที่เราเรียนในห้องเรียนมาใช้ในชีวิตจริงได้คือได้ช่วยชาวบ้านพัฒนาเยอะขึ้น มีรายได้เสริมที่ดีขึ้นค่ะ
เปลี่ยนชีวิตอะค่ะทำให้เรามีรายได้มากเพิ่มขึ้น
นับว่าผลิตภัณฑ์ข้าวสามสุขที่น้องๆได้ช่วยกันหว่านเพาะลงในชุมชนเล็กๆที่อยู่ห่างไกลท่ามกลางหุบเขาสูงอย่างบ้านทุ่งหลวงนี้ สามารถรักษาคุณค่าของวิถีชุมชนอันเป็นเอกลักษณ์ รักษาสิ่งแวดล้อมอันอุดมสมบูรณ์ และเพิ่มศักยภาพให้กับข้าวพันธุ์พื้นเมืองให้เจริญงอกงามต่อไปได้อย่างยั่งยืน ดูรายละเอียดของโครงงานเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส ซี บี Challenge ดอท คอม